อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะคะก็คือวันนี้ก็คือเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่ดีและไม่ดีต่อสุขภาพซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่รพสตตำบลปะเสยวอ ก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ยาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านนะคะแล้วก็ขอขอสวัสดีนะคะ ชื่อนางสาวฟาติมะห์มะฮะเป็น เจ้าหน้าที่รพสตที่นี่ ค่ะ วัดประเสวอค่ะ
ทีนี้ก็คือเราเราลองมาดูนะคะว่าอาหารที่มีผลต่อสุขภาพซึ่งถือว่าเป็นอาหาร เป็นสิ่งสำคัญนะคะก็คือที่เรา ได้บริโภคเข้าไปในทุกวันนั้น โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาหารประเภทไหนที่ดีแล้วก็ไม่ดีทีนี้ก็คือ เราลองมาแยกแยะว่าอาหารในส่วนไหนที่เป็นอาหารดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ
ในส่วนของอาหารเพื่อสุขภาพก่อนนะคะมาส่วนอาหารเพื่อสุขภาพก็จะได้แก่จำพวก พืชผักผลไม้นะคะเป็นคลีนคลีนแล้วก็อาหารหลักตามห้าหมู่ค่ะ
แล้วในส่วนของอาหารที่ไม่ดีนะคะมีมีอะไรบ้างนะคะ
ส่วนอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็อาหารขยะ แล้วอาหารหมักดองประเภทนี้ค่ะ
อืมแสดงว่าถ้าเรารับประทานอาหารถูก
หลัก
หลัก
อนามัย
อนามัยแล้วก็ ใช้ชีวิตถูก
ลักษณะ
สุขลักษณะจริงๆก็คือเราก็ น่าจะพ้น
ปลอดภัยจากโรคภัย
ปลอดภัยจากภัย โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือโรคโควิดก็ถือว่าสำคัญนะคะเรื่องอาหารก็สำคัญเหมือนกัน
ของโรค ใช่ ใช่ค่ะ
ก็
คืออ่าถ้าสมมติว่าอยู่ที่บ้านเราอ่าพวกพืชผักอ่าตามอ่าพืชผักตามรั้วบ้านก็สามารถที่จะมาเด็ดแล้วก็ไปทางแบบสดๆก็ได้ทางแบบลวกๆก็ได้ใช
อืมก็คือลวกก็คือได้ใช่ค่ะ
่ มันจะทำให้มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีต่อร่างกายทำให้เรานั้นเป็นมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสามารถที่จะต้านโควิดได้ประมาณหนึ่งค่ะ
อ่า อืม อืมค่ะก็วันนี้ก็ขอจบเรื่องราวสั้นๆคลิปสั้นๆนะคะเกี่ยวกับอาหารที่ดีและก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ค่ะขอบคุณค่ะ